ใช่ไหมเนี่ยมองไปข้างหน้าถนนสี่เลนนี่โอ้โหอย่างสวยอย่างงามเลยนะครับอ่าทำเลทอง แล้วที่ทำเลทองมันไม่พอทีไหนดูขอที่จะหมุนตัวหน่อย ติดอบตด้วยอ่าติดอบตไม่พออีกนะครับแปลงนี้นะห้าไร่สามงานสิบหกตารางวาถมให้แล้วเนี่ยเกือบสี่ไร่เกือบเต็มพื้นที่นะเนี่ยสุดป่าข้างหลังนู่นเลยนะครับข้างหน้าติดถนนลาดยางสี่เลนอ่าเดี๋ยวจะดูที่เป็นยังไงบ้างแถมโกดังฟรีหนึ่งหลังอ้าวพูดอย่างนี้เลยนะครับแถมโกดังฟรีหนึ่งหลังเหมือนได้ฟรีเลยโกดังสร้างใหม่เอี่ยมๆเลยนะครับอ้าวนี่ดูถนนมองครับเรียกว่ามองไปข้างหน้าก่อนละกันนะครับใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ใครเข้ามาก็ฝากกดแชร์หน่อยละกันชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาไปเพลินๆก่อนรอท่านผู้ชมเข้ามานะครับไม่ผิดหวังแน่นอนน้ำไม่เคยท่วมจะกี่ปีกี่ปีก็ไม่ท่วมปีหกสี่ก็ไม่เคยท่วมปีห้าสี่ก็ไม่เคยท่วมนะครับติดถนนสี่เลนเขาเรียกว่าเส้นสามสามสามเลี้ยวซ้ายไปนครปฐมไปกรุงเทพก็ร้อยกว่ากิโลนิดๆเองไม่เกินร้อยสิบกิโลหรอกคร่าวๆนะเลี้ยวขวาไปอำเภอด่านช้างนะครับไปอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีขึ้นเชียงใหม่ไปเขาเรียกว่าเชียงรายได้สบายๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะใครเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ใครเข้ามาชมก็ฝากกดแชร์หน่อยแล้วกันแต่ที่มันเล้าใจนะเจ้าของเขาขายถูกเขาขายถูกกว่าปกติขายถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องที่ควรจะเป็นแล้วกันนะท่านผู้ชมนี่ใครเห็นรถมั่งอ่าวิ่งกันเต็มไปหมดเลยรอแป๊บหนึ่งนะครับใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ใครเข้ามาก็ฝากกดแชร์เมมเบอร์เจ้าของไว้ให้ดีแล้วกันนะครับสิ่งที่ผมบอกคือมันถูกเหมือนโกดังเนี่ยโกดังอันนี้นะเล่าให้ฟังนะใหม่เอี่ยมยังไม่เคยใช้งานมาก่อนหกร้อยตารางเมตรเหมือนให้ฟรีเลยนะครับที่ตรงนี้ก็ถมให้แล้วถามว่าถมสูงไหมนี่มองไปดิมองมองไปข้างล่างเขาเรียกว่าข้างหน้านางแบบดิมิดหัวเลยนะสามเมตรสบายสบายที่ถมไม่ให้นะครับแล้วดูรถสิข้างหน้านี่วิ่งกันเต็มไปหมดเลยนะครับสายไฟแรงสูงนี่ผ่านกันเต็มไปหมดเลยอ่ะอยากรู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมบอยสิทธิราชพาไปคุยกับน้องลูกเจี๊ยบแล้วกันไปไปคุยกันเตรียมจดเบอร์ให้ดีนะราคาเจ้าของโดยตรงไม่มีบวกแม้แต่หนึ่งสลึงนะครับอ่ะโอเคตามมาเลยอ่ะสวัสดีน้องลูกเจี๊ยบ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านี่นี่ยืนอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วกันดูวิวสวย
ค่ะ
วิวสวยไหมน้องลูกเจี๊ยบ
สวยมากสดชื่นมากค่ะ
อ้าวเราเนี่ยนะถมสูงกว่าถนนลาดยางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้างหน้าเนี่ยสี่เลนเนี่ยเราถมสูงกว่าเป็นเมตร
ค่ะ
แล้วก็ถมสูงกว่าข้างๆเนี่ยสองถึงสามเมตรได้
ใช่ค่ะ
ระหว่างที่
ดูความสูงระดับได้เลยค่ะ
มิดหัวน้องลูกเจี๊ยบแล้วกัน
ใช่ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมขออนุญาตหมุนตัวก่อนน้องลูกเจี๊ยบตรงนี้น้ำท่วมไหม
ไม่เคยท่วมค่ะ
อ่าเรามาตรงนี้สองสามครั้งแล้วอ่ะถามหน่อยทำไมตรงนี้เนี่ยยังไม่บอกนะว่าอยู่ที่ตำบลอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะเจ้าของก็ยืนอยู่นั่นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แปลงเนี้ยบางคนเนี่ยเห็นหลายครั้งแล้วทำไมมันขายไม่ได้สักดีหรือยังเป็นยังไงมันแพงหรือยังไงี
ม คนสนใจเยอะมาก แต่ว่าตกลงในเรื่องของราคายังไม่ได้ค่ะ
คือง่ายๆว่าสู้ราคากันไม่ไหว
ใช่ เพราะว่าต่อรองกันเยอะมากๆเลยค่ะ
ทั้งที่ขายแบบขาดทุน
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องลูกเจี๊ยบก่อนที่จะไปคุยอย่างอื่นกันถามก่อนตรงนี้มันตำบลอะไร
พับพาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ตำบลพลับพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
ข้างหน้าที่รถวิ่งกันโอ้โหระห่ำเนี่ยสี่เลนใช่ไหม
ใช่ค่ะสี่เลนค่ะตรงนี้เห็นไฟแดงไหมคะกระพริบกระพริบอยู่
เขา เขาเรียกว่าเส้นอะไร
เส้นสามสามสามค่ะ
เส้นสามสามสามเดี๋ยวขอ
ค่ะเส้นตองสามนะ
อ่ะเดี๋ยวขอเข้าเรื่องเข้าราวหน่อยคุณท่านผู้ชมใจร้อนกัน
ค่ะใจเย็นๆ
รู้แล้ว อยู่พลับพลาชัย
ค่ะ
อู่ทองสุพรรณบุรีโกลังข้างหลังนี่ให้ฟรีใช่ไหม
ค่ะ เหมือนได้ฟรีค่ะ
เหมือนได้ฟรี
ค่ะ
แล้วข้างๆเนี่ยคืออะไรอะนะ
ไหนคะ
เขาเรียกว่าอบตป่ะ
อบตพับพาชัยค่ะ
อบตอยู่ข้างๆนี้เราเลย
ใช่ค่ะอยู่ติดเนี่ยค่ะเห็นธงสะบัดไหมคะหลังคาสีน้ำเงินออกเขียวค่ะ
อ่า ธงปิวสวัยอยู่ตรงนั้นเลย
ค่ะอบตพับพาชัยอู่ทองสุพรรณบุรีค่ะ
อ่ะ น้องลูกเจี๊ยบ ยืนเฉยๆก่อนเดี๋ยวขอดูชมวิวก่อน
ค่ะ
นี่เล่าให้ฟังตรงนี้พื้นที่เท่าไหร่
ห้าไร่ กี่งานนะพี่บอย
ห้าไร่สามงานสิบหก
ห้าไร่สามงานสิบหกตารางวา
อ่าห้าไร่สามงานสิบหกตารางวามีสองโฉนดอยู่ข้างในเป็นคุดแดงไหม
ค่ะ เป็นคุดแดงพร้อมโอนค่ะ
อ่าห้าไร่สามงานสิบหกตารางวาเนี่ยถมแล้วเนี่ยสี่ไร่กว่า
ค่ะเกือบห้าไร่เลยค่ะ
อ่ะเอาง่ายๆน้องลูกเจี๊ยบเจ้าของขายขาดทุน
ใช่ค่ะ
มันมีใช่ไหม
มีค่ะ
ทำไมถึงยอมขายขาดทุน
เพราะว่าจะไปอยู่ต่างประเทศค่ะ
ไปอยู่ต่างประเทศเจ้าของชื่ออะไร
ค่ะ คุณหนึ่งค่ะ
คุณหนึ่งมีตัวมีตนเนี่ยยืนอยู่นั่นนั่นแหละเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ห้าไร่สามงานสิบหกตารางวาเราเรียกว่าหกไร่แล้วกันเนาะ
สิบหกตารางวา ค่ะ
เลขกลมๆแถวนี้นะน้องลูกเจี๊ยบอ่ะง่ายๆเลยหมดเนี่ยเจ้าของเขาลงทุนทั้งซื้อที่ทั้ง
ค่ะ เฉพาะที่เก้าล้านแล้วค่ะ
เปรียบที่
เฉพาะที่อย่างเดียวนะ
เปรียบเทียบให้ฟังเดี๋ยวจะบอกอย่าเพิ่งปิดหนีไปนะเดี๋ยวบอกให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่า อ่า
ตรงเนี้ยเจ้าของเขาลงทุนไปสิบสี่ล้านสิบห้าล้านได้
ค่ะ
เนี่ยน้องลูกเจี๊ยบถ้าน้องลูกเจี๊ยบเดานะเนี่ยทำเลอย่างเงี้ยทำเลทองเนี่ยเดากันนะ
ค่ะ
ที่สี่เลนน้องลูกเจี๊ยบว่าไร่ละเท่าไหร่
ที่สี่เลนถ้าเป็นอ่าปกติทั่วไปก็สองถึงสามล้านเลยค่ะพี่บอย
เอาตีต่ำๆตี
ตีต่ำๆล้านห้า
อ่ะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งหนีไปไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังจะได้เห็นภาพเลย ปกติเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้ายังไม่ได้ถมเนี่ยประมาณล้านห้า
ค่ะ
ตีไว้หกไร่ล้านห้าคูณหกเป็นเท่าไหร่
ล้านห้าคูณหกสองไร่ก็สามล้านเก้าล้านค่ะ
อ่ะ หนึ่งไร่ล้านห้าสมมตินะที่เปล่าๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเปล่าๆติดสี่เลนอย่างนี้เลยนะสองไร่ก็สามล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สี่ไร่ก็หกล้าน หกไร่ก็เก้าล้าน
ถูกต้อง
อ่ะแล้วตรงเนี้ย
เฉพาะที่เปล่าๆก็เก้าล้านแล้วค่ะ
เฉพาะที่เปล่าๆเก้าล้าน
ค่ะ
แล้วถมตรงเนี้ยน้องลูกเจี๊ยบผมสูงกว่าเท่าสักสามเมตรได้ไหม
ไม่ได้ถมแบบเสียเงินแบบว่าเสียดายเงินอย่างคนทั่วไปนะถมแบบอลังการถมได้ประมาณสักสามเมตรได้ค่ะพี่บอย
ผมสามเมตรค่าถมอย่างน้อยเนี่ยหมดสองล้านแน่นอน
ค่ะ ถูกต้อง
เมื่อกี้เราคำนวณเล่นๆค่าที่เก้าล้าน
อ่ะค่าที่เก้าล้าน ค่ะค่าถมอีก
สองล้าน
สองล้านก็เป็นสิบเอ็ด
เก้าสิบสิบเอ็ด มีหม้อแปลงภายในที่เราด้วยห้าสิบ เค วี เอ
ถูกต้อง
เจาะบ่อน้ำบาดาลอย่างโคตรลึกเลย
อย่างอย่างคุ้มอ่ะแปลงนี้คือเจ๋งมากสุดยอดมาก
อ่ะ สิบ เอ็ดล้านแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีโกดังขนาดเท่าไหร่
โกดังอันเนี้ยหนูว่าประมาณหกเจ็ดล้านได้ค่ะโกดังขนาดใหญ่อลังการยี่สิบคูณสามสิบเมตรก็เท่ากับหกร้อยตารางเมตรค่ะ
ยี่ โกดังเนี่ยหมดค่าสร้างไปเท่าไหร่
ห้าถึงหกล้านค่ะ
ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ด้วย
ยังเป็นโกดังป้ายแดงใหม่เอี่ยม ยังไม่เคยผ่านการใช้งานค่ะ
คุณหนึ่งเขาสร้างขึ้นมาเพื่อจะเปิดร้านค้าวัสดุก่อสร้างแต่ต้องมีเหตุย้ายไปอยู่ต่างประเทศเมื่อกี้เราคำนวณที่เปล่าเก้าล้านใช่ไหม
ค่ะ ถูกต้อง
ไร่ละล้านห้าแบบเด็กๆคำนวณเลยนะ
อ่ะ
อ่าหกล้านอ่าหกไร่ก็เป็นเก้าล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หมดค่าถมอีกสักสองล้านใช่ไหม
ใช่ก็เจ็ดล้าน
สิบเอ็ดล้านบวกค่าโกดังอีกสักประมาณห้าล้านอ่ะ
ค่ะ
เป็นเท่าไหร่แล้วล่ะ
สิบหกล้าน
สิบหกล้านมาวันนี้ได้ข่าวขายเท่าไหร่
จริงๆตั้งใจเอาไว้เลยมันราคาสูงกว่านี้นะคะ วันนี้ก็คือตัดใจขายในราคา สิบจุดเจ็ด ล้านบาทค่ะ
เท่านั้นพอท่านผู้ชมต้องมาดูว่าคุ้มไม่คุ้มที่
ค่ะ เป็นเป็นอันจบคือยังไม่ต้องโทรมาต่อรองนะคะ ให้ ให้คิดก่อน
อ่า นี่ถ้าใครติดตามผมบอยเศรษฐีนาคราชนะมันเป็น step นะตอนแรกแกขายสิบเอ็ด สิบสองล้าน
ใช่
แล้วเป็น step ลงมาแล้วบางคนเนี่ยบางคนเอื้อมไม่ถึงนะครับก็ลดมาวันนี้เหลือ สิบจุดเจ็ดล้าน
สิบจุดเจ็ดล้านบาท
เมื่อก่อน สิบเอ็ดจุดแปด มา สิบจุดแปด วันนี้เหลือ สิบจุดเจ็ด พอ
ค่ะ
เพราะจะได้ไม่ต้องกู้กันเดี๋ยวจะพาเดินไปดูว่าคุ้มแค่ไหนนะ
ค่ะ ได้เลย
อ่ะน้องลูกเจี๊ยบนิดนึงก่อนที่จะเดินเนี่ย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 แสดงให้เห็นว่าคุณหนึ่งเนี่ยเขาเตรียมสร้างร้านค้าขายวัสดุก่อสร้างอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่แกจะหล่อเขาเรียกอะไรนะหล่อเสาปูนหล่อ
ค่ะคอนกรีตท่อ
ท่อท่อคอนกรีต
เสา
เดี๋ยวน้องลูกเจี๊ยบนิดนึงที่เราสุดตรงไหน
ค่ะ เอ่อ สุดต้นมะพร้าวเลยค่ะ ทุกคน
ยันต้นมะพร้าวข้างหลังเลย
ค่ะ เห็นเห็นต้นมะพร้าวอยู่ใช่ไหมคะ
อ่า สุดเขตเลยท่านผู้ชม
ถ้าเห็นช่วยพิมพ์เห็นให้หน่อย
อ่ะถ้าใครเห็นพี่มาหน่อยยันสุดแล้วปัจจุบันเนี่ยข้างหลังเนี่ยมีนาอยู่หน่อยนึงเขาให้เช่าคนเช่าทำนาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องเจี๊ยบหันมาทางนี้นิดนึงครับอ่าท่านผู้ชมใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยแล้วกันนะอยู่เรียกว่าพระพาชัยอู่ทองสุพรรณบุรีติดเส้นสามสามสามนะครับอยู่สี่แยกคลองมะขามเท่าใกล้ๆ
ค่ะ ติดแบบเน้นๆเลยนะ ติดแบบเห็นๆเลย
อ่าเดี๋ยวเดินไปดูยันถนนกันเลย
ใช่
น้องเจี๊ยบถามก่อนคนสนใจเนี่ยอ่ะอย่างนี้คุณหนึ่งเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลารับสายแล้วมิจฉาชีพเข้าบ่อยเหลือเกิน
ใช่โทรมาเยอะมากก็เลยว่าคุณหนึ่งบอกว่าอยากจะให้ติดต่อกับคุณบอย
แล้วใครคัดกรองเสร็จปุ๊บค่อยโทรหาแกโทรมาเบอร์อะไร
ศูนย์เก้าหก สองห้าหก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
อีกรอบหนึ่ง
ศูนย์เก้าหก สองห้าหก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดค่ะ
โทรมาเบอร์นี้เลยเบอร์ผมเองนี่แหละแล้วใครโทรมาเนี่ยโอเคเอาเบอร์คุณหนึ่งไปคุยเลย
ค่ะ ค่ะ
ราคาเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องคุยกับเราคุยกับคุณหนึ่ง
ค่ะ
วางจองเนี่ยคุยกับแกเนี่ยก็ขอล้านเดียว
ค่ะ
วางจองมัดจำล้านหนึ่งให้เวลาหนึ่งเดือนแค่นั้นเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันท่านผู้ชมมาเดินดูกันมันเพลินนะที่ทำเลทองนะครับอย่าไปมองว่าแรกว่าว้ายสิบกว่าล้าน
ค่ะ ค่ะ
คุ้มค่าอย่างที่บอกกันนะได้ที่เนี่ยเหมือนได้โกดังฟรีๆไปหนึ่งโกดัง
ใช่ค่ะ
อ่ะโกดังเนี่ยสร้างเสร็จประมาณปีที่แล้วต้นปี
ค่ะ
อ่าประมาณปี
มีใบอะไรทุกอย่างให้ดูทุกอย่างอะค่ะพร้อม
อ่า น้องรู้จักเดี๋ยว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 ตรงข้างหน้าเนี่ยมันจะมีบ้านสวยๆอยู่หนึ่งหลังแล้วกันนะอ่าบ้านสวยๆแล้วก็ติดถนนสี่เลนเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องลูกเจี๊ยบเดินมาตรงนี้นิดนึง จากเนี่ยไปกรุงเทพเนี่ยกี่กิโล
ร้อยกิโลนิดๆค่ะ
ประมาณร้อยกิโล
ค่ะ
จับพิกัดอะไรล่ะ
จับพิกัดอบต.พับพาชัย
อยู่ข้างเรานี่เอง
ค่ะ
อบต.พระพาชัยอู่ทองสุพรรณบุรี
ค่ะ
อยู่ตรงนี้แหละอยู่ใกล้ๆนี่เลย
ค่ะ
แล้วจากเนี้ยไปที่อำเภออู่ทองกี่กิโล
ไม่ไกลค่ะสิบกว่ากิโลค่ะ
สิบกว่ากิโลนี่ท่านผู้ชมใครเข้ามาเนี่ยขอกำลังใจขอแรงใจหน่อยสิพิมพ์เขาเรียกว่าขอดวงใจพิมพ์รัวๆสักคนละสิบยี่สิบดวงหน่อยอ่ากดพิมพ์มารัวๆหน่อยละกัน
พิมพ์อบตพับพาชัยให้ก็ได้ค่ะ
อ่าพิมพ์เขาว่าอบตพระประชัยมาก็ดีใครว่าชอบพิมพ์ชอบมาก็ดีนะครับอ่าท่านผู้ชมบางคนถามนะเอ๊ะมันจะมีจริงหรือเปล่าว่าขายแล้วขาดทุนมันมีครับมีมีมีนะครับ
ค่ะ มีจริงๆค่ะ ก็ก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยค่ะ
อ่าคือเอ้าน้องเจี๊ยบอย่างนี้ไม่รอได้กำไรแล้วขายเหรอ
อืมไม่รอค่ะ
คือคุณหนึ่งเนี่ยแกจะไปทำธุรกิจต่างประเทศ
ค่ะ
มัวมารอเนี่ยโอ้โหมันมันทีเนาะเศรษฐกิจไทยก็เป็นอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
รอไม่ได้เอาเท่านี้พอแล้ว
ค่ะ สิบจุดเจ็ด ล้านบาทเท่านั้นค่ะซึ่งหนูมองว่ามันคุ้มค่าคุ้มจนแบบว่า
อ่า
มันเกินราคาแล้วอะค่ะ คุ้มแบบได้ได้ที่ก็คุ้มแล้วอะได้โกดังอีก
อ่า โกดังนี่เหมือนได้ฟรีโกดังนี้อย่างที่บอกหกร้อยตารางเมตรมาขายของได้มาทำ
ค่ะ กว้างกว้างใหญ่มากๆ ทำเป็นโรงงานย่อมๆก็ได้ ร้านค้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันก็ได้ค่ะ เป็นที่พักที่ที่อาศัยก็ได้ค่ะ
อยู่ที่แต่ละคนมองนะครับขอให้ดูทำเลนู่น
ค่ะ ทำธุรกิจต่อยอดได้ค่ะ
น้อง น้องลูกเจี๊ยบ ฝั่งนู้นนี่เราก็ถมสูงเหมือนกันนะเดี๋ยวขอไปดูหน่อยนะผู้ชม
อ่าได้เลย
แล้วเรา
จะได้เห็นกว้างๆนะคะ
เอ๊ะนี่น้องลูกเจี๊ยบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูด้านหน้าดีกว่า
อ่าได้ค่ะ
จะได้เห็นภาพชัดๆอ่านี่ท่านผู้ชมพยายามใช้ดูโกดังนะครับ
ก็จะมีแอร์นะคะ มีแอร์ มีสองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะเป็นออฟฟิศค่ะ
เป็นออฟฟิศด้วย
นอนได้เลยนะคะ
อ่านี่ท่านผู้ชมแล้ววัสดุที่คุณหนึ่งเนี่ยใช้นะเกรด เอ ทั้งหมด
ใช่ค่ะ เป็นเหล็กนี่คือได้มาตรฐานเกรด A บวกเลยค่ะ
ลองมาดูนะครับสแตมป์ไม่หมดแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าเทคอนกรีตรอบโกดังเนี่ยอย่างหนาเลยแล้วก็เมนชีตเนี่ยเป็น BlueScope ทั้งหมดนะครับสายไฟก็เรียกว่ายี่ห้อมีคุณภาพมีมอกเหล็กมีมอกเหล็กเต็มทั้งหมดเพราะว่าที่ของมันดีน้องลูกเจี๊ยบเป็นรู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไร
ใช่ อ่า จริงๆที่เลือกไว้ของดีก็คือเขาตั้งใจจะอยู่แล้วก็ทำกิจการนะคะ เลยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่แพงที่สุดที่ได้มาตรฐานที่สุดค่ะ
เขาไม่ได้กะทำขาย
ใช่ค่ะ
กะทำอยู่เลยจัดเต็มในคุณภาพเพราะก็กะว่าอยู่ชั่วลูกชั่วหลานแต่เมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันมีเหตุต้องเขาเรียกว่าไปอยู่ต่างประเทศก็เลยยอมจำใจขาย
ใช่ค่ะ
สิบจุดเจ็ด ล้านท่านผู้ชมวันนี้ สิบจุดเจ็ด ล้าน
ค่ะ
สนใจโทรมาเบอร์อะไรนะ
ศูนย์เก้าหก สองห้าหก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
อ่าศูนย์เก้าหก สองห้าหก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตหมุนตัวก่อนนะครับนี่นี่นี่ให้ดูนะแถวนี้ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมหรอกครับแถวนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นโกดังไปลงสีนะครับนี่ให้ดูนี่ดูความสูงท่านผู้ชมบางคนเพิ่งเอามาใหม่นะครับ
ไม่มีฟาร์ม ไม่มีฝุ่นค่ะ
อ่าใครชอบวิวนี้มั่งเนี่ยข้างหน้าเป็นวิวเขาเรียกว่าสังคมเมืองนะครับรถวิ่งกันขวักไขว่ไฟจราจรเต็มไปหมดส่วนข้างหลังเนี่ยเป็นแบบสังคม เขาเรียกว่าเกษตรกรรมนะยังมีการทำไร่ทำนาอยู่นะครับสวยไหมท่านผู้ชมนี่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 อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันนะครับ
ค่ะนี่รถออกจากไฟแดงค่ะ ก็จะเยอะหน่อย
เนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถปล่อยไฟแดง
ใช่ค่ะ
ข้างหน้าเราเนี่ยมันมีไฟแดงใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
สี่แยกไฟแดง
ค่ะ
รถก็เลยติดเป็นช่วงๆใครเห็นรถวิ่งบ้างเนี่ยท่านผู้ชมดูทำเลนะดูทำเลเป็นหลักแล้วกันนะครับ
เนี่ยค่ะ เป็นไฟแดงอยู่ตรงนี้ ค่ะ
ไม่ขาดสายเลยนะครับแล้วอย่างที่บอกว่าแปลงเราเนี่ยถมสูงกว่าถนนลาดยางเนี่ย โอ้เป็นเมตรนะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะครับใครว่าคุ้มฝากพิมพ์คุ้มหน่อยนะครับใครชอบฝากพิมพ์ชอบมาหน่อยแล้วกันนะครับพิมพ์ชอบพิมพ์คุ้มมารัวๆหน่อยแล้วกันกดหัวใจรัวๆหน่อยแล้วกันท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมนี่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 อาจจะไม่ได้พาเข้าไปดูข้างในนะแต่ให้ทักทายมาเดี๋ยวคลิปเต็มๆไปชมเนี่ยดูความกว้างดิ
ค่ะ พร้อมอยู่ได้ทันทีเลยนะคะ
ไม่เอี่ยม
ค่ะ
ไม่เคยเรียกว่าประกอบธุรกิจมาก่อน
ค่ะ ไม่เคยค่ะ ใหม่ทุกอย่างเลยค่ะ
เมื่อกี้น้องลูกเจี๊ยบบอกกว้างเท่าไหร่
ยี่สิบคูณสามสิบเมตรค่ะ เท่ากับขนาดพื้นที่หกร้อยตารางเมตร ใหญ่จุใจมากๆค่ะ
อ่า
ใหญ่เหมือนเราสร้างบ้านสามหลังใหญ่อะค่ะ
แล้วประตูเนี่ยนะประตูบานเลื่อนทุกบานเนี่ยเป็นประตูไฟฟ้าหมด
ค่ะ โอ้โหแบบเกรดพรีเมียมมาก ซึ่งเราปลูกบ้านเรายังไม่กล้าใช้ของดีขนาดนี้เลย
แล้วเขาเอาไฟสามเฟสเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันท่านผู้ชมอ่าโอ้โหขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณไฟฉายพิมพ์มาชอบมาก
ค่ะ
ใครชอบเนี่ยขอแรงใจหน่อยพิมพ์คำว่าชอบมาหน่อยพิมพ์คำว่าคุ้มมาหน่อยละกันนะครับสิบจุดเจ็ด
ค่ะ
ล้าน
ค่ะ
จากอย่างที่บอกนะมันติดสี่เลนนะครับพูดให้ฟังตอนแรกเนี่ยเฉพาะที่ดินเนี่ยเปล่าๆไร่ละล้านห้าคิดเล่นๆนะ
ค่ะ
มันก็กำไรแล้วนะไร่ละล้านห้าอ่ะ
ใช่ เฉพาะที่ดินเปล่าๆอะค่ะ ราคาประเมินก็อยู่ที่เก้าล้านแล้วค่ะ
อ่าถือว่าคุ้มค่ามากขายในราคานี้เลยนะครับ
ค่ะ
จบราคานี้ได้สบายสบาย
ก็คือขอขอจบราคา สิบจุดเจ็ด เนี่ยแหละค่ะ
อ่าลองดูแล้ว สิบจุดเจ็ด
ค่ะ
น้องลูกเจี๊ยบ
ค่ะ
เป็นราคาคุณหนึ่งโดยตรงไหม
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าคุณพี่นะคะ หรือว่าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาที่คุณบอย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า หก หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด นะคะ แล้วก็เรารู้ว่าคุณพี่เอาแน่นอนแล้วก็ให้คุยกับคุณหนึ่ง วางเงินที่คุณหนึ่งโดยตรงนะคะในราคา
อ่า
สิบจุดเจ็ด ล้านบาทค่ะ
เหมาทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
เราไม่มีบวกไม่ได้หนึ่งสลึง
ใช่ค่ะแล้วก็ใบประกอบการในการสร้างเนี่ยออกแบบทุกอย่างคุณหนึ่งมีไว้ให้ดูหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ถามคุณ อ่าเพราะฉะนั้นสบายใจได้
ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจได้เลย ไม่ว่าจะทำโรงงานอุตสาหกรรมย่อยๆ อะไรคือระบบไฟฟ้าค่ะ ระบบการป้องกัน การวางแผนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผังอะค่ะทำดีมากๆเลยค่ะ
อ่ะต้องลองมาชมด้วยตัวเองมามาได้ทุกวันไหมน้องเจี๊ยบ
มาได้ทุกวันเลยค่ะ
จะมาวันไหนก็มาได้นัดกันล่วงหน้าสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ หรือจะมาแอบดูก็ได้นะคะอบต.พับพาชัยค่ะ ปักหมุดแบบนี้นะคะ
ย่องมาดูได้แต่แต่แต่อย่าเพิ่งเข้ามานะคือหมายความว่าขับรถผ่าน
ได้เลยค่ะ เนี่ยแอบมาดูได้เลยค่ะ
อ่าขับรถผ่านแล้วส่อง
ว่าเออที่มันสวยไหมมันคุ้มไหมค่ะ
แล้วส่องได้เลย
ค่ะ
นี่นี่ท่านผู้ชมเสียดายไหมนะผมยังเสียดายแทนเจ้าของเลยนะครับแล้ว
น่าอยู่มาก
ดูรถสิท่านผู้ชมดูรถแล้วสังเกตดูนะว่ารถเนี่ยวิ่งความสูงของเราเนี่ยครึ่งคันของรถเลยอ่านี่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 ลองดูเอานะครับนี่นี่นี่แล้วทำเดฮวงจุ้ยนี่ถือว่า work
ค่ะ
น้องลูกเจี๊ยบเห็นหม้อแปลงยัง ตรง
เนี่ยค่ะ
เห็นไหมท่านผู้ชม
โอ้ถ้าถ้าเราไปซื้อเองคงจะไม่ได้แบบนี้ค่ะ
อยู่ในที่เราเอาหม้อแปลงเข้าเรียบร้อยแล้วหม้อแปลงสามเฟสขนาด ห้าสิบ เค วี เอ พร้อมมาทำเขาเรียกว่าสถานประกอบการได้ทั้งหมดนะครับ
ได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอโชว์โกดังนิดหนึ่งนี่นี่น้องเจี๊ยบเห็นไหมดูนี่เขาทำกันศาสตร์เขาเทพื้นอะไรไว้หมดแล้ว
กว้างมากๆเลยค่ะเหมือนปลูกบ้านสามสี่หลังเอาไว้ในพื้นที่ถึง
อ่าข้างในเนี่ยนะน้องเจี๊ยบ หกร้อยตารางเมตรเนี่ยมีออฟฟิศ
ใช่
ออฟฟิศชั้นบนเนี่ยไว้เก็บของได้
ใช่ค่ะ
ชั้นล่างเนี่ยเป็นห้องทำงานได้
ค่ะเป็นสองห้องนอนนะคะแล้วก็มีห้องน้ำด้วยแล้วก็มีแอร์มีครัวไว้ให้แล้วครัวมีทั้งครัวในและครัวค่ะ
อ่า อ่ะโอเคถือว่าคุ้มมากเดี๋ยวเดินกันไปชมเรื่อยๆน้องลูกเจี๊ยบยังไม่กลับยังไม่เลิกง่ายๆท่านผู้ชมจะได้เห็นเรียกว่าความเรียกว่าความคุ้มค่าแล้วกันนะนี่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 
เหมาะแก่การเช่าของรถ
เอ๊ะน้องลูกเจี๊ยบ ตรงนี้ข้างหน้านี่กว้างมโหฬาร
ใช่ความกว้างนะคะถ้าเราจะลงทุนหรือหาทำเลทองแบบนี้ต้องหน้ากว้างสวยๆแบบนี้ค่ะ
อย่างนี้จอดรถทำอะไรก็ได้เยอะ
ได้เยอะมากเลย
ทำแล้วเอ้ยไงว่าร้านอาหารได้
ทำเป็นหอพักก็ได้นะคะ
ได้หมด
ได้หมดเลย
ขายของวัสดุก่อสร้างก็ได้
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ราคาดีแล้วเปิดกันรวยเป็นล่ำเป็นสันนะคะหนูเห็นเขาเปิดเกษตรอะค่ะ
ได้หมด
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมถือว่าคุ้มค่านะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆอีกหนึ่งแปลงอีกหนึ่งที่นะครับ
ค่ะ
ไปน้องเจี๊ยบเดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้ากันหน่อยนี่นี่นี่จะให้ดู
นี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะเดินทางแค่ไม่กี่นาทีเองค่ะ
อ่ามันอยู่ใกล้ไงเมื่อกี้น้องลูกเจี๊ยบบอกว่าไปกรุงเทพเท่าไหร่นะ
ร้อยกิโลนิดๆค่ะ
ร้อยกิโลนิดๆก็ถึงเลยนี่น้องลูกเจี๊ยบเดี๋ยวหันมาตรงนี้ก่อนนี่นี่นี่จะจะให้ดูรถนี่นี่
มีไฟแดงเหรอคะ อ่า
เห็นไหมน้องลูกเจี๊ยบ
เห็นค่ะ
ว่าที่เราเนี่ย สูงกว่าถนนลาดยางเยอะขนาดไหน
ค่ะดูในกล้องก็จะรู้เลยว่าเรายืนเหมือนเกินคันรถแล้วอะค่ะ
อ่าเดี๋ยว อ่าสูงมากนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเดินไปตรงถนนลาดยางให้ดูแต่ขอให้ดูรถนิดนึงช่วงนี้ที่รถขาดช่วงฝั่งนี้เพราะว่ามันติดไฟแดงแล้วดูไฟกลางถนนดูเสาไฟนี่ท่านผู้ชมดูเอาโชว์ให้เห็นเลยนะครับเห็นจะๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ กลางคืนกลางคืนก็ไม่ต้องกลัวเปลี่ยวนะคะเพราะว่ามีไฟส่องสว่างตลอดเวลาค่ะ
อ่าพลุกพล่านมากน้องลูกเจี๊ยบเอาใหม่พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่นะ
อ่าห้าไร่ค่ะสามงานสิบหกตารางวา
ลงทุนไปเท่าไหร่
ลงทุนไปจริงๆทั้งหมดสิบห้าล้านค่ะ
ขายวันนี้เท่าไหร่
สิบจุดเจ็ด ล้านบาท
ค่าโอนใครออก
คุณหนึ่งออกให้
เป็นโฉนดสีอะไร
สีแดงพร้อมโอน
อ่าคุ้มขนาดนี้ท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วกันนะครับนี่เดี๋ยวเดินไปอีกยังไม่จบน้องลูกเจี๊ยบ
ค่ะ ค่ะ
จะให้ดูความสูงและจะหันหลังกลับไปนะครับ
ค่ะ
นี่น้องลูกเจี๊ยบเห็นไฟเกาะกลางถนนไหม
ค่ะ
นี่ดูดิดูดิเต็มไปหมดเลยนะครับนี่
เรื่องของความเจริญนี่คือสุดยอดแล้ว
อ่านี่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 ท่านผู้ชมดูเอาแล้วกันนะเห็นไหม
น่าอยู่ค่ะ ค่ะ
นี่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 อ่ะลองดูดูความเจริญเอานุ่นสี่แยกไฟแดงไม่รู้ใครเห็นบ้างสี่แยกไฟแดงคลองมะขามเฒ่านี่แล้วพอมาตรงนี้นี่ท่านผู้ชมเห็นป่ะมองไปนี่เห็นไหมเนี่ยยังกล้าโชว์เบอร์คุณหนึ่งเลยเดี๋ยวหลายคนบอกเอ้ยบวกราคาหรือเปล่าจะโทรมาเบอร์นี้ก็ได้แต่ถ้าผมรับจะง่ายกว่าเบอร์คุณหนึ่งก็ศูนย์เก้าหกสี่สองเก้าห้าหนึ่งเก้าเจ็ดจะเอาเบอร์ที่ป้ายเนี่ยยังได้เลยนะเห็นไหม
ได้ค่ะ
เราแสดงความบริสุทธิ์ใจให้เห็น